นะครับวันนี้ผมจะมาแก้ไขปัญหากระเบื้องที่หลุดล่อนนะครับไม่เกินสิบห้าบาทนะครับ
Ella quiere que la haga suda, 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 suda. Ella quiere que, quiere que la haga suda, quiere que la haga suda, quiere que.
อ่านะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องครูไฮเปอร์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับของผมนะครับขอบคุณครับ นะครับสำหรับกระเบื้องที่มันหลุดนะครับก็คือเวลาเราใช้ไปนานๆนะครับตัวปูนมันจะแห้งแล้วก็ตัวกระเบื้องมันจะเด้งออกนะครับวิธีการแก้ไขง่ายๆนะครับก็คือเรา เอากระเบื้องที่หลุดออกนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดโดยการปัดฝุ่นออกนะครับตัวนี้เว เวลาที่ผมแก้ไขนะครับนานๆทีจะมีตัวหนึ่งที่หลุดออกมานะครับแก้ไขครั้งหนึ่งใช้ได้ สองถึงสาม ปีเลยนะครับโดยงบประมาณแค่สิบห้าบาทนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการทำครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับก็จะมีตัวโฟม นะครับแล้วก็ ตัวขวดน้ำ นะครับแล้วก็น้ำมันเบนซินนะครับ นะครับพอเราเตรียมอุปกรณ์ได้เสร็จนะครับผมก็จะทำการตัดขวดที่จะใช้ในเรื่องของตัว ผสมนะครับน้ำมันเบนซินกับตัวโฟมนะครับผมจะตัดเหมือนคล้ายๆกับรูปเรืออย่างนี้นะครับพอเวลาเราผสมเสร็จน้ำมันมันเหลือแล้วก็เทกลับ ไปใช้เหมือนเดิม นะครับสำหรับกระเบื้องที่หลุดนะครับเราก็ผสมโฟมที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับที่เราทิ้งนะครับเยอะๆนะครับตามในโรงเรียนนะครับอาคารเนี่ยมันเก่านะครับนานๆทีจะเห็นตัวหลุดนะครับประมาณแผ่นสองแผ่นนะครับก็คงจะไม่ตัดทำใหม่ นะครับเราก็ผสมโฟมตามปกติของเราครับอันนี้คือโฟมที่เหลือจากงานกิจกรรมนะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วทีนี้เราก็เทน้ำมันเบนซินลงไปครับเทประมาณสักครึ่งหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ ใช้โฟมนะครับโฟมถ้ามีความหนาแน่นนะครับปริมาณของเนื้อโฟมมันก็จะได้มากขึ้นนะครับมันขึ้นอยู่กับตัวเม็ดโฟมนะครับถ้าเม็ดใหญ่ก็ได้น้อยหน่อยเราก็ใช้ปริมาณเยอะนะครับ นะครับสำหรับตัวโฟมที่เราได้มานะครับมันจะเป็นก้อนแบบนี้นะครับผมจะทำการคนให้แยกน้ำนะครับเราจะคนไปเรื่อยนะครับให้เป็นลักษณะสีขาวนะครับเหนียวๆนะครับ พอได้เสร็จนะครับตัวโฟมมันก็จะแยกน้ำออกมานะครับโดยที่เราจะเก็บน้ำมันไว้นะครับใช้งานครั้งหน้าต่อไปนะครับตัวน้ำมันเนี่ยผมซื้อแค่ห้าสิบบาทนะครับตัวเก้าสิบห้านะครับก็ใช้ได้ทีนี้เสร็จแล้วเราก็ไปเกลี่ยตรงแผ่นปูนนะครับร่องที่มันหลุดร่อนนะครับเกลี่ยให้ทั่วนะครับถ้าไม่พอเราก็ สามารถที่จะผสมเพิ่มได้อีกนะครับเอาจนกว่าพื้นที่ที่เราใช้งานเนี่ยเหมาะสมนะครับแล้วแต่หลุมกระเบื้องที่มันมีปัญหานะครับของผมมันได้ระดับพอดีแล้วผมก็เกลี่ยตามปกติครับมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกาวนะครับมันจะไม่แห้งง่ายนะครับใช้เวลาประมาณหนึ่งวันนะครับอันนี้ผมทำเวลากลางคืนนะครับเสร็จแล้วเราก็ประกอบตามปกติครับแล้วก็ขึ้นเหยียบ นะครับ ประกอบเข้ากับร่องที่เราแกะเข้ามานะครับ เราจะเหยียบให้แน่นเลยนะครับ เสร็จแล้วตอนเช้ามันก็จะใช้ได้ตามปกตินะครับ เสียงกระเบื้องมันก็จะไม่มีอีกนะครับ ลักษณะของกระเบื้องก็จะแข็งเหมือนเดิมนะครับ อ่ะก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูจบ ขอบคุณนะครับ